ครับสวัสดีเพื่อนที่รักทุกท่านนะครับมาพบกันเช่นเคยเนาะและสล็อต Channel ครับในรอบนี้เราเปิดกันในหน้าเกมใหม่เนาะเกม Lucky Piggy เนาะเกมใหม่ของค่าย PG ครับผมจะเรียกว่าเกมไอหมูนรกครับเพื่อนครับเพราะว่าเมื่อวานผมไปเล่นมาแม่งมันดูดจัดๆครับเพื่อนครับเพราะว่าอาจจะเป็นคนเล่นเยอะหรือเปล่าผมไม่แน่ใจเนาะเดี๋ยวเรามาดูกลุ่มโกไทม์กันนิดนึงครับเพื่อนครับในกลุ่มโกไทม์ของเรานะใครที่ยังไม่ได้เข้ามาในกลุ่มก็ไปดูใต้คอมเมนต์แรกที่ผมปักหมุดไว้ครับเพื่อนครับก็จะมีการแจ้งเกม PG Joker Pragmatic ค่ายละ4เกมฮะสามารถไปเลือกเล่นตามในรอบโกไทม์ก็ได้ครับเพื่อนครับแต่ผมวันนี้ผมขอมาลองจัดดูนะฮะว่าเกมใหม่เกมนี้เนาะว่ามันจะมาดีหรือเปล่าเนาะเพราะว่าเมื่อวานเนาะแม่งแบบเชี่ยโคตรเกลือครับเพื่อนครับเล่นแบบโอ้โหแม่งเกลือจัดอะเผื่อเมื่อวานคนเยอะครับเพื่อนครับเดี๋ยวขอลองมาจัดวันนี้ดูเนาะยังไงก็ฝากเพื่อนกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับช่องผมด้วยเนาะไปทดลองกันเลยฮะกับเกม Lucky Piggy ฮะไอหมูนรกครับเพื่อนครับไปฮะ อ่ะโอเคมาครับเพื่อนครับเอาทุนมาที่281บาทเนาะผมขอมาจัด bet บาทก่อนเนาะมาลองดูฮะกับ bet บาทกับเกมหมูนรกครับเพื่อนครับบอกได้เลยว่าเกมนี้เป็นเกมที่แม่งเข้า scatter เข้าฟรียากจริงๆครับเพื่อนครับ ก็ถ้าใครยังไม่เคยเล่นเนาะเกมนี้ตัว Y สีแดงนะก็จะกลายเป็น scatter ครับเพื่อนครับ พอมันคำนวณเสร็จเรียบร้อยปุ๊บถ้ามี4ตัวก็สามารถเข้าฟรีได้เนาะ อ่ะลองดูฮะว่ามันจะคำนวณดีหรือเปล่าเนาะเห็นไหมล่ะมันจะเปลี่ยนเป็น scatter เนาะ ถ้า Y สีแดงจะเป็น scatter ล็อกครับเพื่อนครับดูสิมันจะเข้าหรือเปล่าโอ้โหดูดิแม่งเอาจริงนะ เข้า scatter แบบยากพอๆกับเกมไอไก่ชนเลยเนาะเกมไอหมูบ้านี่เนี่ย <laughs> แต่ถ้าเป็น Y ตัวหมูทองเนาะก็สามารถแบบคำนวณเป็น Y ธรรมดาครับเพื่อนครับเวลาได้ปุ๊บกินปุ๊บอ่ะมันก็หายไปครับเพื่อนครับแต่ถ้าเป็น Y สีแดงก็จะเป็น Y ล็อกเนาะแล้วก็เปลี่ยนเป็น scatter ครับเพื่อนครับ มาดูกันว่าในรอบของวันนี้ฮะ ว่ามันจะเข้าฟรีให้เราหรือเปล่าเนาะ เพราะว่าเมื่อวานผมเล่นแล้วไปเล่นแบบ bet สูงๆครับเพื่อนครับ กระโดด bet ก็แล้วอะไรก็แล้วเนาะโอ้โหแม่งเรียกว่าโดนดูดยับครับเพื่อนครับผมก็เลยพอครับเพื่อนครับก็เลยแบบอ่ะมาลองเล่นวันนี้ดูเนาะเผื่อคนจะน้อยลงเผื่อมันจะเข้าดีกว่าครับเพื่อนครับอ่ะลองดูฮะ bet บาทก็ยังไม่ได้เรื่องครับเพื่อนครับ ขึ้นมา bet 3เนาะจัดไปฮะ10หมุนครับเพื่อนครับ ไป ลองดูซิว่ามันจะคำนวณดีหรือเปล่าเนาะกับไอเกมใหม่เกมนี้ครับเพื่อนครับหมูนรกเนาะผมขอเรียกแบบนี้เลยแล้วกันเนาะ อ่ะสวยครับเพื่อนครับ อ่ะ เวลาคำนวณครั้งหนึ่งเนาะตัวคูณก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับเพื่อนครับ แต่ก็อย่างที่เห็นครับเพื่อนครับ ว่ามันมาดีหรือเปล่าโอ้โหคำนวณก็ไม่เกิน3ไม้พอๆกับไอเกมอะไรเลยนะเกมน้ำเต้าปูปลาครับเพื่อนครับ ส่วนใหญ่ก็แบบได้คูณก็เต็มที่ก็คูณ3ไม่เกินคูณ4เนาะ scatter แบบมาทีละ3ทีละ3ครับเพื่อนครับ เหมือนกวนสตีนฮะอ่ะลองดูฮะ bet 5ต่อเนื่องไปครับเพื่อนครับ ดูซิว่ามันจะเข้าฟรีมาให้เราหรือเปล่าใน bet ไหนเนาะถ้ามันไม่เข้าฟรีให้เดี๋ยวผมถ้ามีทุนเหลือหรือว่าอะไรเดี๋ยวผมขอลองซื้อดูก็ได้ครับเพื่อนครับ มา อึดโอ้โหดูดิแม่งดูดยับยับเหมือนกันครับเพื่อนครับ โอ้โหเกมมาใหม่จริงถ้าคนที่คิดว่าแบบเล่นแล้วไม่ work เนาะก็ผมว่าอย่าเล่นเลยดีกว่าเนาะไปเล่นเกมที่เราถนัดดีกว่าเพื่อนครับหรือว่าเกมเก่าๆเนาะบางเกมยังดีกว่าเนาะอ่ะเห็นปะล่ะ วายมา3ตัวอีกแล้วครับเพื่อนครับให้ลุ้นฮะหมับเข้าไปเพื่อนหมับลงมาหมับลงมา ไอชิบหายยังมีลุ้นครับเพื่อนครับ ดูซิว่ามันจะเข้าให้เราหรือเปล่าโอ้โหแม่งช่องเดียวไอ้ทุเรศเลย โอ้โหไม่ต้องลุ้นเยอะครับเพื่อนครับโอ้ยยังมีนี่ยังมีลุ้นครับเพื่อนครับ โอ้โหทำไมมันไปลุ้นด้านหลังวะด้านหน้ามันลงมาเร็วโอ้โห <laughs> ยังมีลุ้นอีกแล้วครับเพื่อนครับ ได้คูณ5มาแล้วครับเพื่อนครับได้มา50 บาทแล้วฮะ เอาหมดแล้วครับเพื่อนครับ ชิปหายเอ้ย เข้ายากจริงฮะอย่างที่บอกเนาะ แม่ง เกมไก่ชนเหมือนกันนะประมาณนี้เลยครับเพื่อนครับมันชอบแบบมา3ตัว3ตัวปุ๊บโอ้โหแล้วก็ไม่ลงมาให้นะ ดูดิ แหมมันเปลี่ยนเป็น scatter ครับเพื่อนครับก็เป็นวายล็อกเนาะ แต่ก็จะได้กินจากมันก็ไม่ใช่ว่าจะเรื่องง่ายครับเพื่อนครับ นี่เบาเบาหวิวครับเพื่อนครับ เป็นชุด เอาสิ ดูซิว่าเราพาทุนมาเท่านี้ฮะวันนี้ในรอบนี้แล้วมันจะได้กำไรหรือเปล่าครับเพื่อนครับ ไปเพื่อนโอ้โหแม่งดูดิ ไม่สวยเท่าไหร่ครับเพื่อนครับ บอกได้เลยว่า อย่าเล่นดีกว่าครับ <laughs> ไปหาเกมอื่นเล่นยังจะมันกว่าเนาะ ผมก็ถือว่าเป็นเกมใหม่นะมารีวิวด้วยครับเพื่อนครับแล้วก็มาให้เพื่อนๆดูด้วยว่ามัน น่าเล่นหรือเปล่าหรือว่าเล่นได้หรือเปล่าเนาะ ขอซ้ำ bet 5อีกสักรอบครับเพื่อนครับ ลองดูฮะ มา โอ้โหก็แม่งเอาจริงคำนวณมาทีนึงก็ ไม่ยังไม่ถึงบาทเลยโอ้ยดอกนี้สวยครับเพื่อนครับ แม่งไม่มี combo ครับเพื่อนครับ combo มาทีเวลาแบบ combo ก็เบาเนาะ ผมยังไม่เห็นใครในกลุ่มไปแตกมาเลยครับแตกดีๆก็แบบแป๊บเดียวก็เขาเรียกว่าอะไรก็โดนดูดหมดเนาะถ้าฝืนเล่นต่อเนาะ ถ้าสมมติว่าเกมนี้ถ้าให้แนะนำจริงๆนะถ้าใครได้กำไรแล้วก็รีบหนีครับเพื่อนครับอย่าไปอยู่นานๆครับเพื่อนครับลงไหมเพื่อนลงไหมเพื่อนลงไหม อย่างที่บอกฮะขนาดวายมา3ตัวแบบนี้อะ มีลุ้นอีกแล้วครับเพื่อนครับลุ้นบ่อยมากเลยอะ เข้าไหมโอ้โหดูดิไอชิบหาย เหี้ยเข้ายากเลยครับเพื่อนครับโอ้โห จริงๆเลยเนาะ แม่ ถ้ามันมาไม่ดีก็ผมก็ไม่แนะนำให้เล่นเนาะไปเล่นเกมอื่นดีกว่าครับเพื่อนครับอย่างที่บอกฮะ แหม10 บาทปะโถเอ้ย scatter แม่งดูดิมาทีละ3ตัว3ตัวครับเพื่อนครับ หมับไปเพื่อน คำนวณมาหน่อยยาวๆไปอ่ะเพชรน่าจะตัวแพงครับเพื่อนครับได้เยอะครับเพื่อนครับ โอเคผมขอลองซื้อดูดีกว่าเนาะ bet 3อ่ะไม่ได้นี่หว่าต้อง bet 2ครับเพื่อนครับ150 บาทพอดีเป๊ะครับเพื่อนครับลองดูฮะ ต้องมี scatter 4ตัวเนาะ ลายซื้อก็จะประมาณนี้ครับเพื่อนครับดูซิว่ามันจะได้กำไรหรือเปล่าเนาะวายมันจะเป็นวายล็อกครับเพื่อนครับ สวยเพื่อน เอามาดิ คำนวณครั้งหนึ่งก็ตัวคูณเพิ่มเรื่อยๆเนาะ อ่ะลองดูครับเพื่อนครับว่ามันจะได้กำไรหรือเปล่าครับเพื่อนครับหมับเข้าไปดอก cover ครับเพื่อนครับ เบาเหลือเกินเนาะ เพชรตัวแพงครับเพื่อนครับหมับเข้าไปได้เพชรอีกแล้วครับเพื่อนครับ หมับเข้าไปเพื่อน ใช้ได้ใช้ได้ต้องเป็นเพชรนะถึงจะได้กำไรดีครับเพื่อนครับเพชรมันเป็นตัวแพงเนาะ85 บาทครับเพื่อนครับยังเหลืออีก4หมุนฮะเพชรอีกแล้วครับเพื่อนครับ เพชรกัญญา อย่าผวนเด้อ <laughs> 145 บาทฮะยังอีก5 บาทก็เท่าทุนแล้วเนาะดูซิว่ามันจะได้กำไรหรือขาดทุนครับเพื่อนครับ5 บาทสุดท้ายเพื่อนดูดิหมุนสุดท้ายครับเพื่อนครับโอ้ยได้เคมาดอกนี้ แม่7 บาทปะโถ จบครับเพื่อนครับกำไร2 บาทซื้อ150 บาทโอ้โห แม่งเอ้ยกูละเชื่อมึงจริงๆเลย มา ลองดูฮะเผื่อ bet ต่ำๆมันจะมาไม่ดีครับเพื่อนครับขอลอง bet สูงขึ้นมานิดนึงนะ bet 10ครับเพื่อนครับ ลองดูหน้ารายซะหน่อยครับเพื่อนครับโอ้ยเพชรดอกนี้โอ้โหเบาไปนิดครับเพื่อนครับไม่มี combo เนาะ มาดูซิว่า bet 10มันจะเข้าฟรีให้เราหรือเปล่าครับเพื่อนครับ มาเพื่อนโอ้โหดูดินึกว่าจะมาเยอะนะต่อให้มัน combo ก็ได้มาแค่แบบนิดๆหน่อยๆเนาะ ไม่ดีเท่าไหร่นะเอาจริง เป็นการรีวิวที่ ห่วยแตกมากครับเพื่อนครับเกมแบบโอ้โห บอกได้เลยว่าหนีได้หนีฮะ อย่างที่ผมเรียกไปนะถูกต้องแล้วครับเพื่อนครับไอหมูนรกเนาะเหมือนเกม Lucky Neko ไอแมวนรกก็ Lucky Neko ใช่ปะไอนี่ Lucky Piggy ครับเพื่อนครับก็ตามชื่อเลยฮะ แมวนรกหมูนรกครับเพื่อนครับ โอ้โห จบครับเพื่อนครับอ่ะ กดให้หมดหมดครับเพื่อนครับ มาโอเคพอกูจะหมดปุ๊บมันคำนวณมาไอ้ทุเรศ มาเพื่อนโอ้โหจบครับเพื่อนครับก็อย่างที่บอกเนาะ ไม่แนะนำให้เล่นเกมนี้ดีกว่าเนาะไปเล่นเกมที่เราถนัดหรือว่าเกมอื่นดีกว่าครับเพื่อนครับไปตามจากสมาชิกในกลุ่มเกมที่แบบเขาแตกกันดีๆดีกว่านะอ่ะประมาณนี้ครับเพื่อนครับสำหรับกลุ่มโกไทม์เนาะใครที่ยังไม่ได้เข้ามาในกลุ่มก็ไปดูใต้คอมเมนต์แรกที่ผมปักหมุดไว้นะแล้วก็ยังไงฝากเพื่อนกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับช่องใหม่ช่องนี้ด้วยเนาะไลฟ์สล็อต Channel ครับเพื่อนครับไปละฮะ bye ฮะ